วันนั้นก็ดูข่าวเนี่ยฮะก็ดูคุณสนธิยาเนี่ยนะท่านก็มีความปรารถนาดีอะสร้างตึกอะเนาะ เฮ้ย จะปล่อยให้เขาทำอยู่ไม่ได้เราต้องมีส่วนร่วม พวกพี่เนี่ย ดูได้ช่องเดียวคือ Top News <laughs> เปิดทั้งวันนะคะแล้วก็มีความศรัทธามากเลยอะกับการทำงาน ทำงานของ Top News เนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องข่าวการเมืองเรื่องข่าวสังคมเรื่องการสงเคราะห์อะไรเนี่ยพี่ก็ติดตามแล้วตั้งแต่มีที่วาดรูปอะเนาะที่วาดรูปผนังอะพี่ก็ส่งไลน์มาไอ้ส่งเงินมาทางทางทางนั้นอะเพราะว่าบางทีเราไม่ได้มาอะไรเงี้ยตอนนี้วันนั้นก็ดูข่าวเนี่ยฮะก็ดูคุณสนธยา
ไปจังหวัดไหน
นะคะสนสนธิยาเนี่ยนะท่านก็มีความปรารถนาดีอะสร้างตึกอะเนาะแล้วตอนนี้เราก็นึกว่าเอ๊ะเรามาบริจาคน้อยๆเนี่ยเขาจะรับเราไหมอะไรเงี้ยนะคะเพราะเห็นกันละลายชื่อโอ้เป็นล้านเลย
ผ่านไปก็เป็นล้านเลย
<laughs> ตอนนี้เราก็มีความคิดว่าเฮ้ย จะปล่อยให้เขาทำอยู่ไม่ได้เราต้องมีส่วนร่วมใช่ไหมคะถึงจะเล็กจะน้อยจะหน่อยก็ขอให้มีส่วนร่วมเถอะกับการที่เราจะสร้างตึกสงฆ์อาพาธเนี่ย แล้วเราก็คิดว่าเราได้รับการการบอกเล่ามาจากครูบาอาจารย์บอกว่าถ้าผู้ใดเนี่ยได้ทำ ทำบุญเกี่ยวกับสงฆ์อาพาธ จะเป็นตึกก็ดีหรือจะเป็นการ สมทบทุนอะไรก็ได้เท่ากับได้ได้ใกล้ชิดพระพุทธองค์ได้เหมือนกับการได้ดูแลพระพุทธองค์โดยตรงค่ะ เนี่ยเราก็เลยมีความคิดว่าเราจะต้องมาด้วยตัวเองแล้ววันนี้ที่เราตั้งใจมาเนี่ยคือเราอยากจะมาแต่เราคนบ้านนอกเนาะมาก็ไม่ถูกหรอก
ใช้เวลาเป็นชั่วโมง
<laughs> มาไม่ถูกแน่นอนอยากจะมาเห็น
วนวนอยู่แค่เนี้ย
อยากจะมาเห็นเจ้าหน้าที่ทุกคนในดวงใจของเราอ่ะนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ่อตั้งแต่คุณสันติสุขคุณอัญชลีคุณกนกคุณธีระใช่ไหมฮะ
คน ค่ะ
คุณอุดรเนี่ยพี่ยิ่งชอบเลยเวลาแกวิเคราะห์ข่าว ข่าวข่าวร้อนของแกตอนช่วงเย็นน่ะพี่ต้องดูทุกครั้งเลยอ่ะเพราะแกวิเคราะห์ได้ดีมากเลยอ่ะแล้ววิเคราะห์ของเขาเนี่ยทำให้ ทำให้เราหูตาสว่างขึ้นเพราะเขาวิเคราะห์นี่เขาไม่ได้ให้เราเชื่อแต่เขาให้เรา
พิจารณา
คิดพิจารณาอะไรอย่างเงี้ยว่ามันถูกต้องไหมมันจริงไหมแล้วโดยเฉพาะคุณสันติสุขนะคะวิเคราะห์เก่งมากเลยอ่ะ คือไม่ได้สอนให้เราต้องเชื่อเขาแต่ให้เราใช้วิจารณญาณของเราอะไรเงี้ยแล้วพี่ก็ติดตามมาตลอดเลยค่ะนะคะแล้วก็เห็นเห็นความตั้งใจของเขาว่ามีมูลนิธิเพื่อเด็กอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็ยังมี วาดรูป ผนังใช่ไหมคะรูปในหลวง
ยังวาดอยู่ใช่ไหมคะตอนนี้
ยังวาดอยู่ไหมแล้วก็ช่วงนี้ไม่เห็นไม่เห็นประชาสัมพันธ์ไง
ใช่ไหม เห็นเงียบๆไปเลย ไม่ค่อย
เราก็เลยไม่รู้ว่ายังวาดอยู่ไหมอะไรเงี้ยนะคะ
วาดอยู่ที่ไหน ปาจีนก็รออยู่
เออประจินก็รออยู่แล้วก็ แล้วก็ยังมีอะไรส่วนที่จะต้องดูแล สังคมอ่ะใช่ไหมคะเราก็ดีใจอ่ะว่าไม่ใช่ว่าเขาทำแต่เรื่องการเมืองเท่านั้นเขาทำเพื่อส่วนรวมเขาทำเพื่อสังคมอะไร
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง จะได้ถึงใจทุกประเด็น อินเทรนด์ทุกสถานการณ์ กับข่าวเด่นทั่วไทย เร็ว ลึก ครอบคลุมทั่วไทย